ช่องนี้ชวนคนมาพูดคุยอย่างสนุกสนานฮาบ้างไม่ฮาบ้างอย่าว่ากันนะ
แต่งหน้ามาปะครับ
ไม่
ดูเก่งๆนะครับ
เก่งมาก
พอไม่ได้แต่งหน้ามาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ เพราะโซนสัมภาษณ์
เพราะผมเหรอครับ เอา ของผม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 ทำให้เก่งยังไงล่ะคือผมผมก็เพิ่งเริ่มคลิปเองนะครับ
ก็มีคนนั่งดูด้วย
แต่มันไม่ดีตรงไหนอะครับ
ไม่ดีทุกตรงเลย
หมายถึงผมตรงหรือว่าอะไรครับ
หึ
ผมตรงไม่ดีตรงที่ว่าผมตรงหรือว่าผมเอียงหรือว่าผม งอนหรือว่าผมตอหรือว่าอะไรครับ
ผมลอน
ผมบลอนด์นะครับคือผมก็อยากไปทำผมบลอนด์อยู่คือขอคำแนะนำได้ไหมครับว่าผมบลอนด์นี่มันแบบ มันจะเข้ากับหน้าผมไหมครับ
คิดว่าคงไม่เข้า
อันนี้ด่ากันใช่ไหมครับ
แค่บอกว่าไม่เข้า
แล้วผมควรไปทำอะไรดีอะครับ
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
อ๋อคือชมว่าหล่อเหรอครับ
ไปบวชพระดีกว่า
ทำไมล่ะครับ
จะได้ไม่มีผม
อืมผมอันนี้อะครับ ขนขนขาผมก็ยังมีอยู่นะครับ
เกี่ยวอะไร
ก็ผมเนี่ยผมมันก็มองขนขาผมทำไมครับ
ก็บอกว่าคนขายังมีอยู่
แล้วถ้าผมไม่อยากไปบวชนะครับผมเป็นคน ศาสนา สวัสดีอะครับ รู้จักไหมครับศาสนาสวัสดีอะครับ
ไม่รู้จัก
ฝั่งตอนตะวันตกเฉียงใต้อะครับ
ของประเทศไทย
ไม่ใช่ของประเทศไทยของโลกอะครับมันจะชื่อชื่อประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
รู้จักแต่ไม่รู้จักศาสนานั้น
อ๋อครับก็คือผมนับถือศาสนานั้นนะเขาบอกว่าคนแต่งหน้าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยดีกันนะครับ
เขาคงบอกผิดแล้วแหละ
อ๋อแล้วคือตัวเองเป็นคนชอบแต่งหน้าใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วทำไมวันนี้ไม่แต่งมาครับ
ก็เพิ่งว่ายน้ำเสร็จ
คำตอบดีมากเลยครับ
ครับ
แล้วแล้วเอ่มที่ฉายาว่า อายุน้อยล้านไม่ไม่ใช่อายุน้อยร้อยเมกอัพอะครับว่าคุณคิดยังไงกับความคิดเห็นนี้อะครับว่ามันตรงกับตัวเอง มากน้อยแค่ไหนครับ
ไม่ถึงร้อย
แต่ถึงพันนะครับ
ก็ไม่ถึงร้อยก็ไม่ถึงพันสิ
อ๋อแต่ผมถามนะครับคือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เอ่ม อายุคุณอายุเท่าไหร่นะครับ
แปดสิบ
เออคือพอดีช่วงนี้เด็กอายุแปดสิบเขาจะแบบมีการใช้เงินที่แบบแปลกๆนะคือผมเห็นเด็กแต่ละคนนี่แบบวันนั้นผมเห็นเด็กประมาณสี่คนใช่ไหมครับเข้าเซ็นทรัลนะครับแล้วก็ซื้อของไปแบบประมาณพันห้าคือผมแบบเขาออกมาเขาแบบทะเลาะกันใหญ่นี่คือผมงงมากเลยคือแล้วผมเห็นแต่ละอย่างในนั้นนะผมคือผมรู้จักกับเขาใช่ไหมแล้วเขาบอกว่ายังไม่ได้ใช้เลยคือณเวลานี้คือคุณคุณคิดยังไงกับเหตุการณ์แบบแบบนั้นนะว่ามันเกิดขึ้นบ่อยในประเทศเราครับ
ถ้ายังไม่มีโอกาสได้ใช้ก็ไม่แปลก
อ๋อคือขายต่อได้ใช่ไหมครับ
ไม่ขายจะใช้
แล้วทำไมเขาถึงแบบมีการใช้เงินที่แบบ พลุ่มพล่านไร้สามุงละอะไรอย่างนั้นนะครับแบบอะไรทำให้แบบเข้าไปแล้วแบบโยนซื้อของเลยอะครับ
เขาอาจจะคำนวณเลขผิดนิดหน่อย
เครื่องคิดเลขก็น่าจะ ใช้ได้นี่ใช่ไหมครับ
ไม่ได้เพราะว่ารีบเกิน
อันนี้คุณก็รู้เยอะเกี่ยวกับสามคนสี่คนที่ผมเจอตอนนั้นเลยครับคุณรู้จักกับเขาด้วยเหรอครับ
เชื่อมจิต
โอ้เชื่อมจิตกับคนเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ไหนคุณลองปิดไฟดวงข้างบนนี้ให้ผมดูได้ไหมครับ
เชื่อมจิตคนละอย่าง
อ๋อคุณเชื่อมจิตกับรองเท้าได้ใช่ไหมครับคุณลองเชื่อมจิตอ๋อขอขอโทษครับครับครับ
ไม่ไม่ เชื่อมจิตกับสามคนนั้นได้
อ๋อกับสามคนอ่ะคุณรู้จักกับเขาเหรอครับ
ก็เคยได้ยินชื่ออยู่
อ๋อไม่ชื่ออะไรบ้างนะครับ
หนึ่งสองสาม
อ๋อนั่นชื่อหรือว่าตัวเลขอะครับถ้าไม่ผิดนะครับ
ชื่อ
อ๋อรับโทรรับโทรศัพท์ก่อนก็ได้ครับ
ฮัลโหล เร็ว ไม่เกินสิบนาทีได้ ไม่เกินห้านาทีได้ไหม โอเค
ไม่ไม่ไม่ทราบว่าใครโทรมาแล้วครับ
พ่อ
พ่อแล้วครับ
อืม ทำไม อะไร
ไม่ไม่ก็แค่ถามเฉยๆครับผมผมงงเฉยๆครับแล้วเมื่อกี้ที่ถามไปว่าหนึ่งสองสามเนี่ยครับเขาเป็นคนยังไงกันนะครับคือผม วันนั้นผมเดินแล้วผมเห็นว่าแบบเขาเป็นคนที่แบบ แปลกๆกันมากอะครับโดยเฉพาะคนที่แบบ ออกแบบหน้าตาจีนๆหน่อยขาวๆหน่อยอะครับผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบ งงงมากเลยคือบางวันตอนนั้นผมคุยกับเขาใช่ไหมเขาแบบไม่ตอบไม่ทำอะไรเลยคือแบบคนเงียบมากทำเป็นแบบหยิ่งด้วยนะครับบางครั้งคืออันนี้คือแบบจากใจจริงๆคือผมคิดว่าเขาเป็นคนหยิ่งมากเลยครับคือผมมองตาเขาที่ไรนี่แบบทำเป็นแบบนี้เงี้ย แบบคิดว่าแบบตัวเองสวยอะอะไรประมาณนั้นนะครับคุณแบบบอกมาได้ไหมแบบทำไมผู้หญิงแบบแบบนี้ยังแบบยังทำไมทำตัวกันอย่างนี้ยครับ
เขาก็ไม่ได้คิดอะไร เขาก็เฉยๆ ก็ทำหน้าปกติ
อ๋อเหรอครับก็คืออ๋อเขาคงไม่ได้หยิ่งผมใช่ไหมครับ
ไม่
อ๋อคุณคิดอย่างนั้นจริงเหรอครับ
อืม
ตอนนั้นผม ตอนผมเดินไปหาแล้วเขาเดินหนีด้วยครับคุณคุณคิดว่าแบบมันมันแปลกป่ะครับ
เขาอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่า
อ๋อเขาไม่มีตาเหรอครับ
เขาหันหลังอยู่
อ๋อเข้าใจได้ครับแล้วถามหน่อยครับนี่คุณมีเอ่อเมกะโปรดอะไรอย่างเงี้ยไหมครับที่ใช้อะครับ
ใช้ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยเหรอครับ
ใช่
ทิชชู่ก็ใช้เหรอครับ
ใช้
ถังขยะก็ใช้เหรอครับ
สิ่งที่ใช้ได้ก็ใช้ ถังขยะใช้แค่ทิ้งเฉย
และและไม่มีอันไหนที่คุณชอบเป็นพิเศษเลยครับอย่างเช่น พวกถังขยะหรือว่าอะไรพวกนั้นนะครับ
ไม่ชอบถังขยะ
อ๋อแต่มันก็ใช้ได้นี่จะใช้ลบเมคอัพอะไรอย่างเงี้ยครับป่ะครับ
ใช้ให้ดูก่อนได้ไหม
อ๋อได้หลังจบคลิปนี้ก็ได้ป่ะครับ
ได้
โอเคขอบคุณมากครับอืมสอบถามอีกอย่างอีกนะได้ไหมครับเอยอาจจะอีกสองสักสองสามอย่างก็ได้แล้วแต่เวลาของคุณนะผมรู้สึกว่าคุณโดนเร่งอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อเป็นคนนอนดึกเหรอครับ
กลาง
หมายถึงนอนกลางวันเหรอครับ
ๆ ปานกลางแล้วแต่วัน
อ๋อบางบางนอนบ่ายโมงอะครับ
ไม่ขนาดนั้น
และขนาดไหนอะครับ
ก็ ไม่ดึกมาก
ครับแล้วคุณคิดว่าเอ่มความมั่นใจคุณตอนนี้สูงขึ้นยังครับ
ไม่สูงขึ้นเลย
ดูทรงคุณพูดเยอะกว่าเมื่อวานนะครับ
ก็เมื่อวานคิดว่าเล่นอะ
หมายถึงเล่นน้ำเหรอครับ
ถ่ายเล่น
อ๋ออันนี้ผมลงจริงครับ คือกะลงไว้แบบลลลง YouTube อะครับได้ใช่ไหมครับ
ได้เพราะว่าไม่มีคนดูอยู่แล้ว
แล้วถ้าผมเอาไปลงช่องตัวเองได้ป่ะครับ
ได้เพราะไม่มีคนดูอยู่แล้ว
คลิปก่อนคนดูห้าร้อยอะครับ
ไหนบอกไม่มีคลิปเลย
อ่า อันนั้นหลอกเฉยๆอะครับขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เชื่อ
เชื่ออะไรบ้างนะครับ
หึ
โอเคเอ่มถามอีกอย่างครับเอ่มสถานะตอนนี้เป็นไงครับเป็นคน
คนอะไร
มีแฟนยังครับ
ไม่มี
เคยมีป่ะครับ
ไม่เคย
แต่อายุแปดสิบเลยนะคือแปดสิบนี่ก็ถือว่าแบบแก่มากก็คือ แบบผมเห็นดูหน้าคุณผมคิดว่าคุณแบบไม่ถึงแปดสิบเอาตรงๆคือแบบผมไม่ได้จะชมหรือว่าอะไรนะครับแต่ผมรู้สึกว่าคุณประมาณ สักคุณจะไม่เขินใช่ไหมถ้าผมพูดไปอะ
ไม่
ผมว่าตอนแรกที่ผมมองผมคุณนึกว่าคุณแบบเจ็ดสิบเก้าครับ
ไปทำศัลยกรรมมา
ที่ไหนอะครับ
ที่เกาหลี
โอ้ ที่วันนั้นที่ผมเห็นคุณก่อนเข้าป่ะครับไอตอนวันที่ฮอกไกโดป่ะครับฮอกไกโดวันนั้นที่ผมก่อนเดินเข้าศัลยกรรมไอ บูติกคลินิกเซ็นเตอร์ครับใช่อันนั้นป่ะครับ
อะไร อันนั้นญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่อันเดียวกันนะครับ อ๋ออ๋อ แล้วถามอะไรอีกอย่างหนึ่งนะครับคืออันนี้คือเป็นคำถามที่แบบผมรู้สึกว่าคนอายุแปดสิบน่าจะตอบได้ง่ายมากครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าคุณอาจจะตอบได้ยากนิดหน่อยนะครับคุณพร้อมไหมครับ
พร้อม
แน่ใจนะครับ วันนี้คุณได้สระผมยังครับ
สาแล้ว
ผมรู้สึกว่าพ่อคุณกำลังโทรหาคุณอยู่ครับก็ผมว่าคุณควรรีบไปได้แล้วครับ
โทรหาปะ ไม่โทรหา
อ๋อคือคุณกำลัง คุณอยากอยู่ต่อใช่ไหม
ไม่อยากขึ้นแต่ว่าไม่อยากสัมภาษณ์แล้ว
อืมได้ครับนั่นเดี๋ยวเราสัมภาษณ์ต่ออีกนิดหนึ่งก็ได้ครับโอเคใช่ไหม
ก็ได้
นั่นนั่นผมขอถามอันนี้คือเรื่องแบบททำไมทำไมคุณโอเคเขาเรียกคุณแล้วครับเรียกพ่อเรียกแล้วตรงๆแล้วเมื่อกี้พ่อเรียกแล้ว พ่อเรียกจริงๆแล้วอันนี้ไม่พูดเล่นละ
โอเค